เอาไปแลที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่งรู้แล้วนะเนี่ยนะครับไปแลที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสั่งลุยนะครับหน้ากวาดโต๊ะกวาดโต๊ะ
ตัวอะไรอ่ะ
พนันฟุตบอล
อืม
พื้นที่การดิษนะครับช่วงของการแข่งขันฟุตบอลยูโรนี่แข่งแล้วใช่ไหม
อืม
อืมนะครับโดยเมื่อหัวค่ำนะครับก่อนที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้สั่งการในชุดปฏิบัติการพิเศษป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและก็ไล่ภาคส่วนรวมถึงอำเภอการดิษด้วยตำรวจการดิษนะครับประมาณยี่สิบนายและข่าวบุกรานเปิดรับพนันฟุตบอลออนไลน์ชื่อว่าท่าทองสปอร์ตโยที่ตำบลท่าทองไม่อำเภอการดิษนะครับได้ผู้ต้องหาสองสองรายคือนางสาวขวัญสุดายี่สิบหกปีและนางสาวพานุพานุนาถยี่สิบแปดปีนี่ชาวสุราษฎร์นะ
อืม
อันนี้เป็นผู้หญิงเพเลยนี่เจ้าของโต๊ะคนที่คว้าโต๊ะอันพร้อมในของกลางเงินสดสามหมื่นกว่าบาทนะครับโพยรับพนันฟุตบอลใบเสร็จแทนพนันฟุตบอลเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนสิบสองเครื่องเครื่องพิมพ์สามเครื่องอันจึงควบคุมตัวพร้อมด้วยของกลางส่งกองร้อยอซอนะครับสุราษฎร์เพื่อทำการสอบสวนครับ
ค่ะ นั่นแหละค่ะจากการจับกุมครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลมาจากสายลับเลยค่ะว่ามีการลักลอบเล่นพนันฟุตบอลอย่างเปิดเผยในพื้นที่ตำบลท่าทองไหมที่นี่ก็มีการส่งสายลับเข้ามาล้อซื้อล้อเล่นพนันฟุตบอลนี่แหละเมื่อได้รับการยืนยันค่ะก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปแสดงตัวเข้าจับกุมก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็ข้อสั่งการของผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่ให้เจ้าหน้าที่นะคะได้แรงกวดขั้นจับกุมการลักลอบเล่นพนันฟุตบอลโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเขามีการแข่งฟุตบอลนะคะชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะคะหรือว่าฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ค่ะจะได้เป็นการแก้ปัญหาอบายมุขแล้วก็อาชญากรรมด้วยค่ะ
อืม ครับจากการสอบสวนผู้ต้องหากายการว่าทำหน้าที่เป็นเพียงผู้รับจ้างนะ
อืม
ในการรับแทงขี่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยได้วันหนึ่งสี่ร้อยนี่โลจ้างนะทำมาเป็นปีแล้วไม่ใช่เฉพาะยูโรนะยอดกับพนันแต่ละวันเฉลี่ยสองหมื่นถึงสามหมื่นนะครับน้อยกว่าช่วงที่มีฟุตบอลลีกอีกก็ได้รับความนิยมมีวัน
ก็ถ้าช่วงไหนมีฟุตบอลนั่นก็ห้าหมื่นดู
ฟุตบอลลีกกันห้าหมื่นหกหมื่นนะ
เออ
โดยรับขั้นต่ำนี่ห้าสิบบาทนะครับเอ๊ะอะไรแต่ไม่เขาไม่ใช้เสื้อใช้ซ่าต้องเป็นโต๊ะ
แค่ทั่วเข้า
อ๋อเห็นไหมโต๊ะโต๊ะบอลใช่ไหม
<laughs> นะคะ ใช่เขาเรียกกันพนัน
ทีหลัง อ๋อทีหลังก็เปลี่ยนเป็นโซฟาฟุตบอลเลย
อ่า ก็ทุกจับอยู่ที่นั่นแหละไม่ว่าอีโตซาดอะไรก็ทุกจับการพนันในยาแลนนะคะ
อ่า